อย่าเพิ่งไปเสียตังค์ซ่อมนะคะสำหรับใครที่โทรศัพท์หน้าจอติดแต่สัมผัสไม่ได้สำหรับมือถือ Android แต่ละยี่ห้อ เราสามารถรีสตาร์ทตัวเครื่องตรวจเช็คดูก่อนนะคะ ว่าจอเราเสียหรือเป็นที่โปรแกรมค้างนะคะ ถ้าเป็นเพียงโปรแกรมค้างเรารีสตาร์ทกลับมาตัวเครื่องก็จะสัมผัสได้มาดูวิธีแก้กันค่ะ เครื่องที่หยกถ่ายสาธิตให้ดูนะคะ เป็นแท็บเล็ตซัมซุงค่ะ แท็บเล็ตซัมซุงนะคะ หน้าจอติดแต่ว่าสัมผัสไม่ได้นะคะ วิธีแก้เบื้องต้นก่อนที่จะไปแกะซ่อมแนะนำให้ลองรีสตาร์ทตัวเครื่องดูก่อน ถ้าเป็นที่เครื่องค้างเรารีสตาร์ทมาเครื่องก็จะสัมผัสได้ค่ะสำหรับวิธีรีสตาร์ทนะคะแท็บเล็ตของซัมซุงหรือโทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุงค่ะ ให้กดปุ่มปิดเครื่องและก็ปุ่มลดเสียง 2 ปุ่มพร้อมกันค้างไว้จนกว่าเครื่องจะดับแล้วเปิดเองนะคะ ตอนนี้คือจอสัมผัสไม่ได้ เราก็จะเลื่อนหน้าจอไม่ได้ เราต้องทำการรีสตาร์ทก่อนนะคะ กดรีสตาร์ทให้เครื่องปิดแล้วเปิดเอง พอเครื่องบูตขึ้นมาเราค่อยมาตรวจเช็คว่าสัมผัสได้หรือไม่นะคะ เพราะปกติเนี่ยถ้าจอสัมผัสไม่ได้เราไปไล่รีสตาร์ทมันจะกดไม่ได้นะคะ ถ้าหน้าจอสัมผัสไม่ได้เราจะกดปิดเครื่องไม่ได้ วิธีจะปิดเครื่องได้คือต้องกดรีสตาร์ทเท่านั้นค่ะ กดปุ่มปิดเครื่องและก็ปุ่มลดเสียง 2 ปุ่มพร้อมกัน ทีนี้เราก็มารอดูเครื่องบูตค่ะ บูตขึ้นมาแล้วนะคะ ลองสัมผัสดูค่ะ เห็นไหมคะ สัมผัสได้ตามปกติเลยนะคะ ปรับไฟขึ้นมาดู โอเค ถ้าของใครที่เครื่องค้างสัมผัสไม่ได้ อย่าลืมรีสตาร์ทดูนะคะ เพราะการรีสตาร์ทตัวเครื่องนะคะ ไม่ได้แกะเครื่องด้วยนะคะ นี่เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราทำด้วยตัวเองได้จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เสียค่าบริการให้กับตามร้านค่ะทำด้วยตัวเองได้เลย